สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เปิดไทม์ไลน์หลังยุบสภา เลือกตั้งต้นพฤษภาคม ประกาศผลกรกฎาคม ได้นายกปลายกรกฎาคม 21 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า วันนี้ที่ประชุมครม.ได้รับคำชี้แจงจากนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี เรื่องกรอบเวลาการเลือกตั้ง ไปจนถึงรัฐบาลชุดนี้จะต้องรักษาการจนมีรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดใหม่ เบื้องต้นสภาผู้แทนราษฎรจะครบวาระในวันที่ 23 มีนาคมนี้ ตามรัฐธรรมนูญ หากสภาครบวาระให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วัน นับจากวันที่สภาสิ้นอายุ แต่หากกรณียุบสภาจะต้องกำหนดวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 45 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน ไม่ว่าจะสภาครบวาระหรือยุบสภาจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม ซึ่งคาดว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในต้นเดือนพฤษภาคม และประกาศผลการเลือกตั้งได้ในเดือนกรกฎาคม และขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนิน เปิดสภาผู้แทนราษฎร และตั้งประธานสภาจะเกิดขึ้นกลางเดือนกรกฎาคม ขั้นตอนต่อไปจะเลือกนายกรัฐมนตรี และโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่คาดว่าจะมีขึ้นในปลายเดือนกรกฎาคม จากนั้นจะจัดตั้งคณะรัฐมนตรีและครม.ชุดใหม่ จะถวายสัตย์ปฏิญาณในต้นเดือนสิงหาคมดังนั้น ถ้าดูตามกรอบเวลาไม่ว่าสภาจะครบวาระหรือยุบสภารัฐบาลชุดนี้จะยังรักษาการไปอีกประมาณ 4 เดือนครึ่ง คือไปจนถึงต้นเดือนสิงหาคม ส่วนวุฒิสภายังมีอยู่ แต่จะประชุมไม่ได้ เว้นแต่จะมีการพิจารณาตั้งองค์กรอิสระ ส่วนร่างพระราชบัญญัติต่างๆ ที่ยังค้างอยู่ในสภา ทั้งสองสภามีอยู่ประมาณ 29 ฉบับ จะตกไปทันที และหลังเลือกตั้ง หากรัฐบาลจะนำกลับมาพิจารณานั้นก็ทำได้ แต่ต้องนำขึ้นมาพิจารณาภายใน 60 วัน นับแต่เปิดสภาชุดใหม่ ส่วนกฎหมายหรือพรบที่มีการกราบบังคมทูลไปแล้วมี 11 ฉบับ ก็ยังจะดำเนินการต่อไปตามปกติ นายอนุชายังกล่าวอีกว่า หากมีความจำเป็นเร่งด่วน รัฐบาลสามารถออกพระราชกำหนดได้ตามนั้น ส่วนพระราชกฤษฎีกาที่เป็นกฎกระทรวงต่างๆ ยังออกได้ตามปกติทั้งนี้เมื่อครม.พ้นตำแหน่ง แต่ยังปฏิบัติหน้าที่ รักษาการจนกว่าครม.ชุดใหม่จะปฏิญาณตนเรื่องของเอกสารหรือรายงานข่าวไม่จำเป็นต้องวงเล็บว่ารักษาการความคืบหน้าล่าสุดจวกเละสว.อัมพลโวยบิ๊กตู่รัฐมนตรีหายหัวเทตอบกระทู้วุฒิสภาหมกมุ่นกับการหาเสียง 9:30 น.ที่รัฐสภาในการประชุมวุฒิสภาที่มีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาเป็นประธานในการประชุมแจ้งที่ประชุมทราบว่าวันนี้มีกระทู้ถามเป็นหนังสือ7กระทู้แต่กระทู้ถามทั้งหมดทางรัฐมนตรีเช่นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีอุตสาหกรรมนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขที่ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีสาธารณสุขและนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่รับมอบหมายจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแจ้งว่าติดภารกิจไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้จึงขอเลื่อนตอบกระทู้ไปก่อนดังนั้นวันนี้ไม่มีกระทู้ถามเป็นหนังสือนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะสว.ลุกขึ้นหารือทันทีว่าวาระกระทู้ถามเป็นหนังสือในวันนี้เป็นการเลื่อนกระทู้ตามลำดับและได้รับการบรรจุถึง7กระทู้ ถือว่าเป็นจำนวนมากซึ่งนายกได้มอบหมายรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาตอบกระทู้รวมถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอ้างติดภารกิจพร้อมใจกันไม่มาตอบกระทู้ทั้งที่ระบุว่าจะมาตอบกระทู้ชัดเจนแต่มาถึงวิธีสุดท้ายก็เลื่อนอีกนายแพทย์อำพลกล่าวว่าการเป็นเช่นนี้แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจบริหารราชการแผ่นดินอย่างจริงจังและเต็มที่หรือไม่ แม้จะเป็นช่วงปลายสมัยการประชุมสภาและปลายรัฐบาลแต่การบริหารแผ่นดินต้องเดินต่อไป ไม่หยุดไม่มีต้นไม่มีปลายการพัฒนาประเทศต้องไปข้างหน้า หยุดไม่ได้แม้ในเรื่องของการเมืองคนจะนิยมมองในเรื่องของระยะสั้นและผลประโยชน์เฉพาะหน้าก็ตามช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งรัฐบาลอาจให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับการเตรียมตัวในการเลือกตั้งจนมองข้ามการบริหารหรือไม่เราทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและการตั้งกระทู้ถามถึงการบริหารราชการแผ่นดินเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งรัฐบาลมีหน้าที่ตอบชี้แจงแต่ถึงวันนี้รัฐบาลเลื่อนกระทู้ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเหมือนรอเวลาปิดสมัยประชุมและรอให้รัฐบาลหมดอายุไปหรือไม่ในสัปดาห์หน้าเป็นการประชุมวุฒิสภา สัปดาห์สุดท้ายรัฐบาลตั้งใจจะตอบกระทู้หรือจะให้กระทู้เหล่านี้ตกไป ก็ให้เป็นเรื่องของรัฐบาลหน้าไปหรือไม่จึงถือโอกาสนี้สื่อไปถึงสาธารณะให้รับรู้ถึงการเลื่อนกระทู้แบบเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเช่นนี้ ด้านพลเอกสิงห์ศึกชี้แจงว่านายแพทย์อำพลได้ตั้งกระทู้ถามหลายเรื่องซึ่งหลายเรื่องได้รับการแจ้งตอบกลับมาจากรัฐมนตรีว่าติดภารกิจขณะนี้เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านต้องเตรียมการครบวาระของฝ่ายบริหารถ้ามองเจตนาดี ทางฝ่ายบริหารคงจะรีบสะสางงานที่ค้างจำนวนมากให้แล้วเสร็จโดยเร็ว พลเอกสิงห์ศึกกล่าวอีกว่า ทั้งนี้การเลื่อนตอบกระทู้ของรัฐมนตรีจะถูกบันทึกไว้ให้ประชาชนค้นหาได้หากมีกรณีจำเป็นเร่งด่วนสวสามารถตั้งกระทู้ถามให้ตอบลงราชกิจจานุเบกษาไม่ต้องรอว่ารัฐมนตรีติดภารกิจหรือไม่จึงขอให้คำแนะนำนายแพทย์อำพลตามนี้ความคืบหน้าล่าสุดนิด้าโพลเผยคนชลบุรีเลือกแพทองธารเพื่อไทยทิ้งห่างประยุทธ์ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนในเรื่องคนชลบุรีเลือกพรรคไหนทำการสำรวจระหว่าง 7-14 กุมภาพันธ์ 2566 จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในจังหวัดชลบุรีจำนวน 1,100 หน่วยตัวอย่างนิด้าโพลตั้งคำถามข้อแรกว่าบุคคลที่ชลบุรีจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่า 1. นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคิดเป็น 31% เพราะต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศ ชื่นชอบนโยบายของพรรคเพื่อไทยขณะที่บางส่วนระบุว่าชอบผลงานโดดเด่นผลงานในอดีตของตระกูลชินวัตร 2. นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติคิดเป็น 18.82% เพราะเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมาทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบขณะที่บางส่วนระบุว่า จะได้บริหารประเทศอย่างต่อเนื่องและชื่นชอบผลงานที่ผ่านมา 3. พิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลคิดเป็น 17.36% เพราะเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถกล้าคิดกล้าทำชื่นชอบแนวคิดและวิธีการทำงานและชื่นชอบนโยบายของพรรคก้าวไกล 4. พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยคิดเป็น 6.91% เพราะเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจริงทำจริงมีความซื่อสัตย์สุจริตชื่นชอบวิธีการทำงานและชื่นชอบนโยบายของพรรคเสรีรวมไทย 5. คุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยคิดเป็น 4.64% เพราะต้องการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้ามาบริหารประเทศมีประสบการณ์ด้านการบริหารและชื่นชอบนโยบายของพรรคไทยสร้างไทย นิดาโพลถามถึงพรรคการเมืองที่คนชลบุรีมีแนวโน้มที่จะเลือกเป็นสสแบบแบ่งเขตในวันนี้พบว่า 1. พรรคเพื่อไทยคิดเป็น 38.82% 2. พรรคก้าวไกลคิดเป็น 19.55% 3. พรรครวมไทยสร้างชาติคิดเป็น 16.18% 4. พรรคเสรีรวมไทยคิดเป็น 4.73% 5. พรรคพลังประชารัฐคิดเป็น 3.82% 6. พรรคประชาธิปัตย์คิดเป็น 3.27% 7. พรรคไทยสร้างไทยคิดเป็น 2.64% นิดาโพลยังถามถึงพรรคการเมืองที่คนชลบุรีมีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อวันนี้พบว่าอันดับ 1 เป็นพรรคเพื่อไทย 38.82% 2 พรรคก้าวไกล 19.55% 3 พรรครวมไทยสร้างชาติคิดเป็น 16.09% 4 พรรคเสรีรวมไทยคิดเป็น 5% ความคืบหน้าล่าสุดกกต.โต้ออกกฎยุบพรรคติดเทอร์โบยันยึดตามกฎหมายยุติธรรมปัดกลั่นแกล้งใคร 19 กุมภาพันธ์แหล่งข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผยว่ากรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยและอดีตกกต.ออกมาตั้งข้อสังเกตในเรื่องของระเบียบว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองพ.ศ. 2566 ของกกต.ที่ ปรับแก้ในเรื่องของการยุบพรรคการเมืองว่าหลังจากนี้จะทำให้การยุบพรรคตามมาตรา 92 ของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองรวดเร็วแบบติดเทอร์โบว่าการปรับแก้ไขระเบียบว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงเป็นการดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมพ.ศ. 2565 ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อ 23 มกราคมที่ผ่านมา แหล่งข่าวระบุว่ากฎหมายดังกล่าวนั้นกำหนดให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมอาทิเช่นกระทรวงยุติธรรมกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงสำนักงานกกต.มีกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนต้องมีกำหนดการแล้วเสร็จสามารถติดตามความคืบหน้าและตรวจสอบได้เพื่อให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมโดยไม่ชักช้าเมื่อประชาชนมาสอบถามต้องสามารถตอบและชี้แจงได้ เมื่อกกต.เป็นหนึ่งในองค์กรที่พรบกำหนดระยะเวลาดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมกำหนดไว้ว่าต้องกำหนดระยะเวลาในการทำงานดังนั้นจึงจำเป็นต้องดำเนินการให้สอดคล้องกกต.ไม่ได้ เป็นการปรับแก้ไขตามอำเภอใจเพื่อจงใจกลั่นแกล้งเล่นงานใครหรือพรรคการเมืองแต่อย่างใดทุกอย่างมีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วหากไม่ได้ทำผิดปฏิบัติตามกฎหมายก็ไม่จำเป็นต้องกลัวที่จะโดนตรวจสอบส่วนที่มองว่ารวดเร็วแบบติดเทอร์โบไม่อยากให้มองแบบนั้นแต่เมื่อมีการกำหนดระยะเวลาในแต่ละขั้นตอนแล้วทุกอย่างก็จะรวดเร็วขึ้นซึ่งเป็นประโยชน์กับประชาชนในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมแหล่งข่าวระบุ ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยลุย101